สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำแผนกไฟฟ้านะครับ พร้อมกันแล้วก็ไปเลยครับ
นี่นะครับเป็นห้อง EP 15นะครับ นี่นะครับคือห้อง EP 15นะครับ ใช้สำหรับเรียนทฤษฎีนะครับ
ครับผม
ครับผม โอเคครับ แล้วนี่คือห้อง EP 25 นะครับ เป็นห้องเรียนทฤษฎีอีกห้องหนึ่งนะครับ ไปกันต่อ
นี่คือห้อง EP 31นะครับ เป็นห้องปฏิบัติการโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ
ไปกันต่อ
นี่นะครับคือห้อง EP 35ห้องปฏิบัติการวงจรไฟฟ้าครับ
ไปกันต่อ
อันนี้คือห้องถัดไปนะครับ คือ EP 36ห้องปฏิบัติการไฟฟ้าเบื้องต้นครับ
ไปกันต่อ
ห้องต่อไปนะครับ EP 44ห้องปฏิบัติการเครื่องมือวัดการไฟฟ้าครับ
ครับ ไปกันต่อ
ต่อมานะครับ นี่คือสนามเปตองหลังแผนกไฟฟ้าครับ
น้องๆ อย่าลืมเข้ามาเรียนกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปกันต่อ